ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เพื่อ
ศิลปินท่านต่อไปครับ เตรียม sound check
อ่ะน้องยูโรนะครับหักสาวเข้าแม่อาจารย์มา โอ้ยเขาเป็นยังไง
มาเด้อ
อันปิดไฟเวทีก่อนเลยพ่อจ้า
นี่บ่ได้ ปิดไฟปิดไฟเวทีมันก็ไปถล่มบุหรี่แดนเซอร์บุหรี่ได้เลย
เนาะ
อ่า
ว่ายากหรอกตัวกินแม่งมาแล้ว
ฮะ
ตัวกินแม่งมาแล้วว่ายากหรอก
ตายแล้วอาจารย์สุทิน มันมีชีวิตรอดออกไปว่าขึ้น ลงมาเป็นกองเลยแม่เนาะอ่ะหักสาวเข้าแม่อาจารย์มา
ปิดไฟย้ำไหนกูเราเว้งย้ำมันมากู
อาจารย์นักดนตรีก็โอ้เห็นใจนะอาจารย์นะเดินไปไหนไม่ได้
พอแหลม พอแหลม ถึงเนี้ย เนี่ยตัวกินแม่งมาแล้วอายุเนี่ยตัวกินแม่ง
เป็นยังไงข้างหน้านั่น
เออข้างหน้าก็สดชื่นสบายดี
แม่ง
มาแม่ มากินแม่งช่วยกันเฮ้า
เจ้าของไปรีแม่งเหรอทำท่าถามปืนเนาะ <laughs> มันพอแห้งเราได้ลูกเดี๋ยวนี้
อยู่ไอายทั้งเข่าหูทั้งเข่าตาทั้งเข่าดัง
หลบแมลงหลบแมลงแป๊บหนึ่ง
ไอ้เงาะเงาะขึ้นมาหน่ะไม่คิดได้เงาะ อ๋ออ๋อครับครับครับ
งองอหัวแห้งหยองแม่เขาได้เงาะ
เอาบงอขึ้นมาให้เนี่ยมันมีแนวดักแม่งเนี่ย อ่า นี่มึงเขานี่มึงออกมาได้ก็แล้วกันล่ะ ยางไปทั่วๆลูก เออซิดไปเออ
คือ เอาเอาตัวขึ้นมานี่บ่ไอ้ขึ้นมาเว้าเด้ เอามึงมาเก็บแม่งไหมหาเอาหัวมึงหน่อยไล่เก็บแม่งไป
ไปลูกยางทั่วๆลูก เออซิดไปลูกซิดไป
ขอหยุด
เดี๋ยวให้อาจารย์เล่านั่นสักก่อนลูก
ฝากสำเนียงและเสียงอ่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบอก
จากหัวใจรัตนาพรผู้ลำลอง ว่าวอนต่อ
บาดมาลำมวนเลย
ฝากลูกหลานในเด้อพ่อ ฝากลูกหลานในเด้อแม่ หลานมาลำเมื่อนี้มันดีหายให้ซอยชี และอย่าให้หนูเด้อตำเตีย ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นดาวในใจแฟน ทั่วแดน ให้ชู คำ และในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำย้อนใจมัก และแม่นสิมีอุปสรรค ขอเพียงแฟนบ่ลาลาง ลุตูนบาง อย่าได้ท้อ เก่งอีก
โอ้ยเขาเศร้าแล้ว บุ้ยมาสั่งหากระโปรงใส่ได้กันละเหรอ
โอ้ยบ่แม่นกระโปรง มันไปเอาผ้าคลุมซุมไก่ตัวมาใส่น่ะ
อีปอบเอ้ยกันสีเขียวนี่กูว่าแนวเดียวเด้เนี่ย
ไม่หยังเวอร์
หมูยออุบล
โอ้
ไหวกับหมูยอจะขี้กูไปกินแมงเด้อ
ไฟมาแล้ว
โอ้ยช่วยทีแมงเข้าหีกู
ว้าย มาแล้วมันก็บอกคำหยาบว่าอีเวอร์
ไปหาเว่าตัวทีบตัวแดน
ตัวน้อยๆจะได้จะมามาหม่นเขาในเมมันแถบุ
เด็กน้อยพวกเด็กน้อยก็หลายคนบอกจังไหน
ตัวผู้
เปิดโลดมันเกิดรุ่นเท่าดอกแม่โอ้เออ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 
ตายซ้ำเนี่ยตายซ้ำเนี่ยตายซ้ำเนี่ย
เออ
เออ
เอาไม่ยังสุดคือกวนกันแต่แม่กวนกูกับพ่อแห้งก็ได้เลยนี่
เปิดเออมาหลายแท้ แม่ง ไม่อยากสแต็กก๋วยเตี๋ยวบ่
มึงมาไปหากินลูกชิ้นผมมุ่นนี่
อันผู้จัดงาน
ฮะ
มาบอกแม่สู้เดี๋ยวไปซื้อบัตรสักคนนี่นี่
วาย แม่บ้านไหนชื่อบัตรเปลี่ยนตัวเนี่ย อ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ
เป็นได้จากนักดนตรี
เออเออเออ
โอ้ทรมานเนาะบักหลายครับ
โอ้ยแม่เอ้ยเขาเชียงในกุลบาทเนี่ย เออบัดนี้อยู่นครล่มพ่ออยู่บัดนี้ มนเขาฮอตตาระบาด แม่มึงอย่าให้ตากูมีเขียวด้วยวะ ยำเบิง พี่น้องทั้งไตบ่มีแมงดิ ขึ้นมาอยู่ทั้งเติ้งตัวข่อยไปอยู่ทั้งไตจะเป็นหยัง ผู้ใดละหันน่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะโอ้ได้เงินแล้วออกมา ให้ได้ขึ้นไปสี่สิบล้านเด้อแม่เด้อ เอานางเสยอยู่เนาะคุณม้วนม้วนอยู่หันกระไร ว่าอยากได้จังยี่สิบล้านห้าสิบล้านเนี่ยดี คุณขนาดเคยเว่ารถไปเนี่ยยังมาท่านลูกอีก เออ จ้าสวัสดีจ้า อ่ะพี่น้อง
ไปอาจารย์เขาแล้วไป หาหยังขาน้ำมันหมูมีได้น้ำมันหมู
โอ้ย
ผู้ใดครับพ่อพัดลม
กูละนาย
มา คู่นั่นเลี้ยงหน่อยสองตัวเป็นนางคอพัดลมมาท่าน
บอกลำโพง
เออมันเข่า
ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ล้มเข่าวูวูอยู่หัน
ช่อง YouTube เด็กน้อยตันสมครับ